สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะครับที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ในหน้าที่สองกันนะครับก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนนะครับ เปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ในหน้าที่สองก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เปิดนะครับแบบฝึกหัดนะครับที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ในหน้าที่สองกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ในข้อที่หนึ่งกันก่อนนะครับ โจทย์ขอบอกว่านะครับ ในข้อที่หนึ่งขอบอกว่าเติมตัวเลขนะครับ แสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อให้คำตอบนะครับ ที่ถูกต้อง สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ก็ได้กำหนดนะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ก็ได้กำหนด สามสิบสอง เท่ากับ แปด คูณกับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นเขานะครับให้เราหาตัวเลขมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมนี้แล้วนะครับ เพื่อที่คูณกับแปดแล้วจะได้คำตอบเท่ากับ สามสิบสอง ก็คือตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราพิจารณาดูว่าแปดตัวนี้นะครับ มันคูณด้วยจำนวนอะไรถึงมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง นะครับ ลองให้นักเรียนพิจารณาดูนะครับ จากการที่เราพิจารณามันแล้วนะครับ เราก็จะได้ว่านะครับแปดตัวนี้นะครับ มันคูณด้วยสี่นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง แสดงว่าตัวเลขนะครับ ที่จะเติมในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ก็คือเลขสี่นะครับ จะได้ว่าแปดคูณกับสี่ก็มีค่าเท่ากับ สามสิบสอง ตัวนี้นะครับ ถ้านักเรียนคนใดนะครับ ตอบถูกนะครับ ให้กาถูกด้วยปากกาสีแดงเลยนะครับ ถ้านักเรียนคนใดนะครับ ที่ตอบผิดนะครับ ก็ให้นักเรียนแก้ด้วยปากกาสีแดงนะครับ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ มาดูในข้อที่สอง ข้อที่สองนะครับ โจทย์เขาได้กำหนดไว้ว่า สี่สิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมคูณกับสามนะครับ จากนั้นให้เราพิจารณาดูว่านะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้เราจะเติมตัวเลขตัวเลขอะไรนะครับ จากโจทย์เราก็รู้มาแล้วว่าสามตัวนี้นะครับ มันคูณด้วยช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นเราก็พิจารณาดูว่าสามตัวนี้นะครับ มันคูณจำนวนอะไรถึงมีค่าเท่ากับสี่สิบห้า นักเรียนลองพิจารณาดูนะครับ จากที่เราพิจารณามาแล้วนะครับ จะได้ว่านะครับ สามตัวนี้นะครับ ต้องคูณกับสิบห้านะครับอ่า ต้องคูณกับสิบห้า จะได้ว่าสิบห้าคูณสามหรือว่าสามคูณกับสิบห้านะครับ ก็มีค่าเท่ากับสี่สิบห้านะครับ ถ้านักเรียนถูกนะครับ ก็กาถูกด้วยปากกาสีแดงเลยนะครับ ถ้านักเรียนคนใดผิดนะครับ ก็แก้ด้วยปากกาสีแดงนะครับ ให้ตรงกับข้อนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ มาดูข้อที่สาม ข้อที่สามนะครับ โจทย์กำหนดมาว่า หนึ่งร้อยแปดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมคูณกับสิบสอง ให้นักเรียนลองพิจารณาดูว่า สิบสอง ตัวนี้มันคูณจำนวนอะไรถึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปด จากการที่เราพิจารณามาแล้วนะครับ เราก็จะได้ว่า สิบสอง ตัวนี้นะครับ มันคูณกับ เก้า นะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดหรือว่าเก้าคูณสิบสองมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดตัวนี้นะครับ ถูกไหมครับถ้านักเรียนถูกนะครับก็กาถูกด้วยปากกาสีแดงเลยนะครับถ้านักเรียนคนใดผิดนะครับก็แก้ด้วยปากกาสีแดงนะครับ ผ่านนะครับข้อนี้ ต่อไปนะครับมาดูข้อที่สี่นะครับอ่าข้อที่สี่นะครับโจทย์กำหนดมาว่าหนึ่งร้อยนะครับเท่ากับ สี่คูณกับช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นเรามาดูว่านะครับสี่ตัวนี้มันคูณจำนวนอะไรนะครับถึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยอ่าลองพิจารณาดูนะครับว่าสี่ตัวนี้มันคูณจำนวนอะไรถึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย ได้ไหมครับ ครูพิจารณามาแล้วนะครับว่าสี่ตัวนี้นะครับมันคูณกับ ยี่สิบห้านะครับ อ่า สี่ตัวนี้มันคูณกับยี่สิบห้าหรือว่าสี่คูณยี่สิบห้านะครับก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยตัวนี้ ถูกไหมครับ อ่าถ้านักเรียนถูกนะครับก็กาถูกด้วยปากกาสีแดงเลยนะครับ ถ้านักเรียนคนใดผิดนะครับก็แก้ด้วยปากกาสีแดงนะครับให้ถูกต้อง ผ่านนะครับวันนี้ ต่อไปนะครับมาดูข้อที่ห้า สำหรับสำหรับข้อที่ห้านะครับโจทย์กำหนดมาว่าเก้าสิบนะครับเท่ากับหกคูณกับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับ เราพิจารณาดูว่าหกตัวนี้มันคูณจำนวนอะไรนะครับถึงมีค่าเท่ากับเก้าสิบ คูณด้วยอะไรครับคิดว่า คูณด้วยอะไรครับอ่าจากครูพิจารณามาแล้วนะครับว่าหกตัวนี้นะครับมันจะคูณด้วย สิบห้านะครับอ่า มันจะคูณด้วยสิบห้าหรือว่าหกคูณสิบห้านะครับก็จะก็มีค่าเท่ากับเก้าสิบนะครับ ถูกไหมครับอ่าถ้านักเรียนคนใดถูกนะครับก็กาถูกด้วยปากกาสีแดงได้เลยนะครับถ้าคนใดผิดนะครับก็แก้ด้วยปากกาสีแดงนะครับ ผ่านนะครับวันนี้อ่าผ่านนะครับ ต่อไปนะครับมาดูข้อที่หก ข้อที่หกโจทย์กำหนดมาว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมคูณกับเก้า เหมือนเดิมนะครับให้เราดูว่านะครับว่าเก้าตัวนี้มันคูณด้วยจำนวนอะไรถึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดตัวนี้นะครับให้ลองพิจารณาดูนะครับ ได้ไหมครับ อ่าจากที่ครูพิจารณาแล้วนะครับครูจะได้ว่า เก้าตัวนี้นะครับต้องคูณด้วยสิบสามนะครับ จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ถ้าไม่เชื่อนักลองนักเรียนลองคิดดูนะครับอ่า คูณทีละตัวเลย เก้าคูณสามนะครับมีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าตั้งเจ็ดตัวนี้นะครับเราก็ทดสามไว้ ก็ทดสองไว้ในใจนะครับ ต่อไปเก้าคูณหนึ่งเป็นเก้านะครับบวกกับสองที่ทดไว้ในใจก็เป็นสิบเอ็ดตัวนี้นะครับตรงพอดีเลยนะครับก็คือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ถ้านักเรียนตอบสิบสามนะครับก็กาถูกด้วยปากกาสีแดงเลยนะครับถ้านักเรียน ตอบผิดนะครับอ่าก็แก้ด้วยปากกาสีแดงนะครับ ผ่านนะครับข้อที่หกนะครับอ่าต่อไปนะครับมาดูในข้อที่สองกันต่อนะครับให้นักเรียนไปดูข้อที่สองกันนะครับ